รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน จัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ การสร้างสื่อออนไลน์ให้โดนใจด้วย AI บนการจัดการเรียนการสอนแบบเปิด MOOC เสริมมิติใหม่ สร้างสื่อการสอนเพื่อนักศึกษา
วันที่ 17 กันยายน 2568 มทร.อีสาน โดยรองศาสตราจารย์ ดร.โฆษิต ศรีภูธร รักษาราชการแทนอธิการบดี มทร.อีสาน เป็นประธานเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการ การสร้างสื่อออนไลน์ให้โดนใจด้วย AI บนการจัดการเรียนการสอนแบบเปิด MOOC จัดโดยศูนย์พัฒนาอาจารย์สู่ความเป็นเลิศ RMUTI ETC มทร.อีสาน ร่วมกับโครงการมหาวิทยาลัยไซเบอร์ไทย Thai MOOC ระหว่างวันที่ 17 ถึง 18 กันยายน 2568 ณ ห้องประชุม 37-401 อาคารคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และศิลปกรรมสร้างสรรค์ มทร.อีสาน นครราชสีมา ทั้งนี้มีคณาจารย์และบุคลากรมหาวิทยาลัย เข้าร่วมการอบรมทั้ง On site และรูปแบบออนไลน์ผ่าน Zoom Meeting กว่า 100 คน นอกจากนี้ยังมีการถ่ายทอดสดทางเพจ ศูนย์พัฒนาอาจารย์สู่ความเป็นเลิศ RMUTI ETC มทร.อีสาน เพื่อให้ผู้ที่สนใจเข้าร่วมรับฟังอีกด้วย สำหรับการอบรมครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อมุ่งเน้นการพัฒนาทักษะด้านการจัดทำสื่อออนไลน์ การออกแบบการเรียนการสอนเชิงสร้างสรรค์ การประยุกต์ใช้ AI เพื่อสร้างประสบการณ์การเรียนรู้ที่ตอบโจทย์ยุคดิจิทัล ทั้งนี้ได้รับเกียรติจากวิทยากรผู้เชี่ยวชาญจำนวน 2 ท่าน ร่วมบรรยายพร้อมเป็นวิทยากรฝึกปฏิบัติได้แก่ ดร.ณัชพัฒน์ ธีระเรืองชัยศรี ดร.มณีรัตน์ มั่นศิลป์ นักวิชาการอิสระโครงการมหาวิทยาลัยไซเบอร์ไทย โดยมีหัวข้อการอบรมประกอบด้วย การวิเคราะห์และออกแบบรายวิชาออนไลน์ การใช้ระบบการเรียนการสอนไทย MOOC การสร้างสื่อการเรียนรู้เชิงนวัตกรรม การผลิตสื่อออนไลน์ด้วยเครื่องมือดิจิทัลและ AI และการประเมินผลการเรียนการสอนออนไลน์ ทั้งนี้โครงการดังกล่าวจะเป็นการเสริมสร้างมิติใหม่ในการสร้างสื่อการเรียนการสอนเพื่อนักศึกษาอย่างแท้จริง วราพร นามบุตร งานประชาสัมพันธ์และเผยแพร่ มทร.อีสาน รายงาน